นี่คือดอกอุบะที่เราจะทำกันในวันนี้ค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะนะคะวิดีโอนี้นะคะปูจะมาพาทำดอกข่าแบบนี้ ง่ายๆนะคะ จะเป็นสองสีสลับกันแบบนี้ เวลาเราร้อยเราก็เสียบตัวเข็มไปด้านข้างนะคะ แล้วก็ให้เขามาโผล่ตรงจุกด้านบนแบบนี้นะคะ นี่แบบนี้ ริบบิ้นที่เราจะใช้วันนี้ค่ะ จะเป็นริบบิ้นสีเหลือง นะคะ สีเหลืองนี่จะเป็นเนื้อทรายนะคะ เราก็จะเป็นสีขาว สีขาวอันนี้ ปูจะเอามาตัด ให้ได้กลีบแบบนี้นะคะ นี่ขนาด เท่านี้ ทีนี้ริบบิ้นที่ใช้นะคะ สามารถใช้ได้ตั้งแต่เบอร์3อันนี้คือริบบิ้นเบอร์3นะคะ ขนาดเขาก็จะกว้างที่18มิลนะคะ อันนี้จะเป็นริบบิ้นเบอร์5นะคะ นี่ อันนี้จะเล็กกว่านะ เบอร์3จะเล็กกว่า ก็คือสามารถใช้ได้ตั้งแต่เบอร์3เบอร์5อย่างเช่นกลีบที่ปูติดใส่กับตัวขั้วตรงนี้นะคะ นี่ อันนี้ปูก็ใช้เบอร์9นะ อยู่ที่ว่าเราชอบเนื้อริบบิ้นแบบไหนมากกว่านะคะ เราก็สามารถเอามาตัดได้เลย ประมาณนี้นะคะ วิธีการตัด ตัวกลีบของเรา ก็คือ ตัดได้เลยนะ แต่ถ้าแรกๆนะคะ ที่เราเริ่มตัด เราก็ เอาที่เราชอบได้เลยนะคะ เราอยากได้ปลายกลีบแบบไหน อยากได้มนๆ หรือว่าอยากได้แหลมๆ ก็ให้ตัดแบบนี้ เล็กใหญ่ตามชอบค่ะ แต่ประเด็นจะอยู่ตรงที่ ถ้าเราได้ตัดไป1กลีบแล้วแบบนี้ กลีบต่อไปนะคะ เราจะต้องตัดให้เท่ากันกับอันนี้ เวลาเราจะตัด เราก็ต้องขนาดให้เท่ากันแบบนี้นะคะ ปูแนะนำให้ตัดให้ได้1กลีบแบบนี้แล้วก็เอาไป วาดโดยใช้กระดาษแข็งนะคะ แล้วก็เอาตัวกระดาษแข็งไว้เป็นแม่แบบ จากนั้นเวลาเราจะทำเราก็เอาแม่แบบวางทับแบบนี้ เราก็จะได้ตัด ให้ขนาดของเขาเท่ากันนะคะ ขนาดของเขาทั้งสองกลีบเท่ากัน ทั้งสองสีนะคะ ถ้าใครไม่มีริบบิ้นเบอร์ใหญ่ก็สามารถใช้ริบบิ้นเบอร์2ได้นะคะ ตัดปลายกลีบให้เรียว ก็ทำได้เช่นกัน นี่ ตัวกลีบเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เวลาทำเราก็จะเอามาซ้อนกันแบบนี้ แล้วก็บีบนะคะ นี่เขาก็จะไปอยู่ สีเหลืองก็อยู่ด้านใน จากนั้นก็เย็บได้เลย นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเป็นตัวกลีบที่ปูตัดเตรียมไว้ขนาดของเขาจะเท่ากันนะคะ เราจะใช้หลักๆเราจะใช้เป็นริบบิ้นเนื้อทรายนะคะ เวลาเราพับอย่างนี้เขาจะได้ไม่แตกนะ ถ้าเป็นเนื้อมันถ้าใครชำนาญก็ทำได้ค่ะ ไม่แตก สีเขาจะสดกว่านะคะ ริบบิ้นเนื้อมันเขาก็จะทำแล้วก็ดูออกมาสีสดแล้วก็สวย อันนี้จะเป็นเนื้อทราย แล้วก็อันนี้จะเป็นริบบิ้นกากเพชรนะคะ นี่เราก็มาพับให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็เย็บได้เลย นี่ ทำเตรียมไว้หลายๆกลีบนะคะ เพราะว่า1ดอกเราใช้ค่อนข้างหลายอันนะ นี่ค่ะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีกลีบติดขั้ว กลีบนี้ก็ตัดขนาดเท่ากันเลยค่ะ กับตัวกลีบที่เราทำตัวอุบะนะคะ นี่ขนาดเท่ากันเลย ก็เอามาติดแบบนี้นะคะ อันนี้เอาไว้ทีหลังเนาะ เราจะมาเริ่มจากการทำตัวดอกก่อน ก็ใช้แค่นี้ แล้วก็ปืนกาวนะคะ วิธีการติดให้หากลีบหลักมา1อัน แบบนี้ ทีนี้ให้เรายิงกาวด้านข้างนะคะ ด้านข้างของตัวกลีบหลักนะ นี่ยิงกาวไปด้านข้างแบบนี้ค่ะ แบบนี้ ทีนี้เอากลีบที่2ให้ติดไล่ระดับขึ้นมา แบบนี้นะคะ นี่นะคะ เอาตรงนี้ให้เป็นตัวยอดนะคะ นี่ เขาจะเป็นตัวยอดตรงนี้ นี่ติดไว้บีบกาวให้แห้งค่ะ ก็จะได้แบบนี้ ทีนี้มาติดอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ติดฝั่งนี้ ชึบ ติดลงไปเลย นี่ ให้ตัวปลายเขาเท่ากัน ถ้าเราตัดกลีบเท่ากันนะคะ เราก็สามารถวัดได้จากตัวบนตัวล่างได้เลย เวลาเราติดเขาก็จะเท่ากันนะคะ ทีนี้ได้2แล้ว ทีนี้เราก็จะมาติดตรงนี้ กลีบที่3 แล้วก็ฝั่งนี้กลีบที่4นะคะ ยิงกาวลงไปตรงช่องว่างตรงนี้เลย แล้วก็ติดนะคะ ชึบ อีกอันหนึ่ง ติดตรงนี้ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นชั้นที่1อันนี้ก็คือชั้นที่2ได้แบบนี้ต่อไปเราก็จะติดชั้นที่3โดยติดไปตรงช่องว่างนะคะช่องว่างนี่1 2 3 4นะคะอันนี้ติดกันไปนิดนึงนะ ยิงกาวลงไปเลยค่ะ นี่แบบนี้ แล้วก็ค่อยๆติดลงไป โดยที่ให้ระดับเขาขยับขึ้นไปนิดนึงนะคะนี่เห็นไหม คะไล่ระดับกันนะคะ ชึบ ต่อไป2แล้วนะคะ ทีนี้ก็3ตัวริบบิ้นสามารถเอามาทำได้ทุกเบอร์เลยนะคะเบอร์2ก็เอามาตัดแบบนี้ได้นะ อันนี้ตัวดอกอุบะปูต้องการให้มีขนาดที่ไม่เรียวมากนะคะให้เขาตัวพองๆออกมานิดนึงปูก็เลยใช้ ริบบิ้นเบอร์ใหญ่นะคะ นี่ก็จะได้เป็นชั้นที่2แล้ว ทีนี้เราก็มาติดสับหว่างเหมือนเดิมค่ะเมื่อกี้เราติดไป4กลีบนะ1 2 3 4แบบนี้นะคะ เราก็มาติดใส่ช่องว่างค่ะ ช่องว่างของ ตัวกลีบที่เราติดเมื่อสักครู่นี้นะคะ อันนี้ก็คือชั้นที่4แล้วนะ อันนี้คือชั้นที่1ที่2อันนี้3อันนี้คือชั้นที่4นะคะอันนี้ชั้นที่4กลีบแรก ก็ค่อยๆหมุนแบบนี้ค่ะ ยิงกาว กาวเขายังไม่แห้งนะคะเหมือนอันนี้กาวเขายังไม่แห้งเขาก็จะขยับนิดนึงเราจะต้องมือเบาๆนิดนึงนะคะ อันนี้ กลีบที่3ชึบ นี่นะคะเห็นไหมคะเขาจะดิ้นไปดิ้นมากลีบนี้ เราจะต้องใจเย็นๆนิดนึงรอให้กาวแห้งด้วยนะคะ ชึบแล้วก็ช่องนี้ ทีนี้เราก็ค่อยๆบีบได้ค่ะ นี่ บีบให้เขาเข้ามาชิดๆกัน นี่นะคะเขาจะเป็น1 2 3 4ก็บีบไว้แบบนี้ บีบให้เขาเข้ารูปนะคะ ก็จะประมาณนี้ รอกาวแห้งก็สามารถใช้ได้แล้วค่ะ นี่รอกาวแห้ง ทีนี้เราก็จะเอาขั้วใหญ่นะคะ เอามาติดแบบนี้ ให้เราตัดริบบิ้นให้ได้ตัวกลีบเท่าเดิม แต่ว่าใช้เป็นสีเขียวอ่อนนะคะ หรือว่าจะใช้สีอะไรก็ได้ค่ะ ตามความชอบ เอาไปประยุกต์ดัดแปลงเอานะคะ เอามาติดแบบนี้ กลีบตัวนี้ทางร้านมีขายนะคะ สามารถ ทักข้อความ มาทางไลน์หรือว่าทักมาที่ข้อความเพจ ข้อความ Facebook ส่วนตัวได้นะคะ ทักมาสอบถามราคาได้ค่ะ ส่วนมากราคาจะขึ้นขึ้นลงลงนะคะ ส่วนมากไม่ขึ้นนะคะ ส่วนมากจะเป็นลงมากกว่า ปูจะเซลล์อยู่บ่อยๆนะ ทักมาที่ข้อความเพจจะรู้ราคาปัจจุบันนะคะ นี่เราก็ติดให้ครบเลย กลีบที่ปูจะมีเกือบทุกสีนะคะ แต่ว่าจะเป็น ตัวริบบิ้นตัวนี้นะ นี่นะคะ เป็นริบบิ้นเหนือแบบนี้ นี่ เมื่อเราติดครบแล้ว ทีนี้เราก็ จะเอามาติดกันแบบนี้ แต่ถ้าเราชอบยาวๆแบบนี้เราก็ติดไปได้เลยนะคะ แต่ว่าปูจะให้เขาสั้นลงอีกนิดนึง ปูจะตัดปลายตรงนี้ออก เวลาเราจะตัดเราต้องรอให้กาวแห้งก่อนนะคะ ถ้ากาวไม่แห้งริบบิ้นเราจะดิ้น ไม่สวยนะ ยิงกาวไปที่ ตัวนี้ได้เลย แบบนี้แล้วก็ใส่ฟึบ นะคะ อุ้ย ทีนี้เราก็รอกาวแห้ง ก็สามารถนำไปร้อยมาลัยได้แล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับดอกอุบะของเรา นี่เอาไปประยุกต์ดัดแปลงเอานะคะ ตามความชอบนะ ผสมสีได้เลย นี่ เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะ ช่วงนี้งานมาลัยปูจะเยอะนิดนึงนะคะ ปูเลยไม่ได้สอนงานพญานาคหรือว่างานยากๆเลยนะ ก็จะมาแบบงานเล็กๆน้อยๆ งานอะไรแบบนี้นะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ ยังไงปูก็จะลงวิดีโอเรื่อยๆนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ